จุมเรียบซัว
ตัวแสดง
ปนมัน
ปรำ ปรำเปื้อน มวยปรีปรำ
ไปปวนปั๊ม5,000
ห้าเหรอ ห้า อันนี้คือ ตะโนด
ตาโนด
ตะโนด
ดาวเธอลองลุกมาดูดิมันเป็นไง
นี่ทุกคน อันนี้คือลูกตาลเฮ้ยเมียนบอลุง
ขนมเหรอ
มันเป็นบักตาลเลยนี่
มันคืออะไร ไหนมันคืออะไร
มันเป็นบักตาล
มันคือลูกอะไรโอ๊ยเหมือนไอ้นี่ป่ะ เฮ้ยแต่ก็อยากลองนะมันกินได้น้องก็มันคือเหมือนคล้ายๆจ้าวมะพร้าว
มันกินได้บ่ มันคืออะไรอันนั่นบอก เครื่องคุณ
อ๋อ
โคโคนัท อ๋อ
มันคือจาวมะพร้าว
เมียนบอก จามะพร้าวบ่ลุง
จาวมะพร้าว
อันนี้โคโคนัท
โคโคนัท
No, not coconut. It's a palm.
อ๋อ
Yeah, this one.
เจ้าบักพร้าว
อ๋อจาวมะพร้าว
เป็นเจ้าบักพร้าวอะ
เออเฮ้ยลองซื้อน้องหน่อย
ปลัม
5000
ปั๊มป้วน
ปลัมปวน
ปั๊มป้วน
ทุกคนมีใครเคยกินบ้าง
เออ
เจ้าบักพร้าว
ไทยแลนด์จาวมะพร้าว
ចៅបផាវ
เจ้าบักพร้าว
ខ្មែរ ក្រពីងត្នោត
อ๋อ
นะปริงขนด
ฮะ
ក្រពីង
กรอบปิงขนด
กรอบ
Yes.
กรอบปิ้งขนด
Yes.
เอ้ย
อ๋อ
กรอบปิ้งขนดนี่หรือเจ้ามะพร้าว
ไม่รู้ใช่จาวมะพร้าวหรือเปล่านะ
เจ้ามะพร้าว
เออเดี๋ยวลองดู
กรอบปิ้งมันคืออะไร
เดี๋ยวจ่ายเงินน้องก่อน
เจ้าอีนัง
กรอบปิงขนด อ่า
ฮะ
ក្រពីង
กรอบปิงขนาด อ่า
กรอบปิ้งขนาว
ពីងត្នោត
เอ้ย
กรอบปิ้งข้าว
เอออยากลองชิมดูเหมือนกันนะ
กำลังนอนหมด
<laughs>
นอนอยู่กับมีของกินมาค่ะ
เออ
បោះចោលបាត់
What's your name?
ខាងថា បញ្ញាវិសាវារឿងលេងចោលបាត់
Name
<laughs>
มุย มุย ปรี ปวน
ใช่ไหมใบ <laughs>
มุย ปี เบย ปวน ปรำโอเค
อ๋อ ออกุลจรัน
เอาคุณจะได้
<laughs> เอาลองดู
มาลองดูน้องถือมาขายให้เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เห็นเขาบอกว่าอะไรนะมันเหมือนมาจากมะพร้าว
มันคล้ายๆจาวมะพร้าวนะจาวมะพร้าวคน
ภาษากลางเรียกอะไร
ภาษากลางจาวมะพร้าวไหม
ภาษากลางเรียกว่าอะไรคอมเมนต์หน่อย
ตอนเด็กเคยกินนะแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรวะ
ลองชิมดูก่อนเดี๋ยวจะรู้ว่าใช่ป่ะ
กินได้ใช่ไหม
เอามันคือของกินแหละน้องเอามาขายอ่ะ
จ๋าบอกพร้าวอีหลี
<laughs> ไหนขอลองหน่อย อ๋อแบบ
มัน
เออ นี่
จาวมะพร้าว
ภาษากลางเรียกจาวมะพร้าว <chuckles> บ้านข่อยเอิ้นจาวมะพร้าวเด้อแต่ภาษากลางเรียกอะไร คอมเมนต์หน่อยเหมือนกันไหมเรียกเหมือนกันไหม
มันจะมันๆเนี่ย
เออ อืม
มัน
กินเพลินอยู่นะ อืม
อุ้ยอย่าว่าเด้อกว่าจะได้จาวหนึ่งนะจาวหนึ่งต่อหนึ่งลูกนะแม่นบอ
ใช่ใช่
ตอนแม่เขาปอกนะจาวหนึ่งต่อหนึ่งลูกเลยแสดงว่า นี่ต้องมาตามกว่า
มะพร้าวกี่ลูกเนี่ยหลายลูกอยู่
หลายลูกเลยเป็น10 ลูก
อืม เฮ้ยอร่อยอยู่นะดาวกินเพลินดีอะ
เจ้าอ่อนๆ
เฮ้ยแต่มันไม่ใหญ่เนาะอันเล็กๆอืม อันนี้อร่อยเลย
เรากินอยู่ที่เสียมเรียบกัมพูชานะคะทุกคน
อืม
จุ่มเรียมซัวทักทายทุกคนนะคะ เนี่ย กินมันดีนะกินเพลินดี
ใช่ มันจะออกมันๆหวานๆ
เห็นไหมมันเป็นไง เป็นแบบ มันจะกรอบ
อืม เฮ้ยเหมือนน้องเขาคัดมาขายอะ
มันจะแค้นนะเธอ
<chuckles> อะไรมันจะแค้น
มันจะแค้น
บอกต้องกินน้ำ
มันจะแค้น <chuckles>
มันจะแค้นมันจะแค้น